ใครที่กำลังยื่นขอวีซ่าติดตามสามีไปอยู่ที่อังกฤษฟังทางนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าต้องเตรียมเงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะพร้อมยื่นวีซ่าจริงๆค่ะ เริ่มจากค่าใช้จ่ายหลักๆ ที่ต้องเตรียมไว้มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่าค่ะ อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมหลักที่ทุกคนต้องจ่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะยื่นที่ประเทศไหนก็ตามค่ะ ข้อที่ สอง ค่าประกันสุขภาพค่ะ ประกันสุขภาพค่อนข้างราคาสูงค่ะ เพราะเป็นระบบประกันสุขภาพของประเทศอังกฤษค่ะ แต่ถ้าวีซ่าได้ สอง ปีครึ่งต้องจ่ายล่วงหน้าทั้งหมดเลยค่ะ รวมแล้วประมาณ หมื่นหนึ่งแสน บาทค่ะ ข้อที่ สาม การตรวจสุขภาพวัณโรคค่ะ ตรวจที่ศูนย์ที่ทางสถานทูตรองรับเท่านั้นนะคะ เช่น ไอ โอ เอ็ม ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ค่าแปลเอกสารหรือค่ารับรองต่างๆ ค่ะ เอกสารที่เป็นภาษาไทยทุกฉบับต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เช่น สูติบัตรทะเบียนสมรสหรือทะเบียนบ้านค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมค่ะ เช่น ค่าถ่ายรูป ค่าเดินทางไปยื่นเอกสารค่ะ อย่าลืมเตรียมสำรองส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ ใครกำลังจะขอวีซ่าติดตามสามีอังกฤษควรเตรียมเงินไว้ขั้นต่ำประมาณ สองแสน บาทค่ะ และอย่าลืมเช็คเอกสารให้ครบนะคะ โดยเฉพาะเอกสารภาษาไทยต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนยื่นค่ะ ศูนย์แปล Translation Center มีบริการแปลเอกสารโดยทีมนักแปลมืออาชีพ หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ